สบายดีหมดสู่สุคนสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสู่สุคนเด้อ มื้อนี้เนาะมาพบกับซ่อง P.Pett สวนกินอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอาหารเฮาเนาะเมนูก็แบบ ง่ายๆนี่แหละทั่วไปนี่แหละเนาะ มื้อนี้แม่นอันนั้นกินอันนั้นตีนไก่มื้อนี้น่ะกินตุ๋นเฮ็ดเองเนาะ แล้วก็ มีอันเส้นหมี่เนาะเส้นร้อนเส้นวุ้นเส้นหั่นเองเนาะ แล้วก็มีน้ำแจ่วหน่อยนึงหวดใส่เพื่อกันแค้น <laughs> โอ้ยมื้อนี้ก็ อากาศดีเนาะฝนตกพี่น้อง เมิดคืนหากระเซาฝนนะ ซอกมุมซอกแสงบ่ได้ก็เลยมานั่งอยู่กลางแจ้งนี่เลย <laughs> ตากฝนกินเลยมันจึงเย็นดีเนาะ ธรรมชาติแท้ๆเลยนี่นะ <laughs> ธรรมชาติแท้ๆเลยพี่น้องอ้าวบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะมาเด้อทุกคนมาเด้อ พี่น้องกินน้ำกัน อืม อืม ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ ผักก็มีอยู่บ่ทันไปเก็บฝนตกพี่น้อง กินแบบนี้เลยบ่ได้ใส่ผักใส่หยังเลยมื้อนี้ อืม ก็แซ่บแนวหนึ่ง อืม ตีนไก่ อืม อืมแซ่บ <laughs> แซ่บพี่น้อง เย็นดีมื้อนี้น่ะฝนตก <laughs> อืม ตีนไก่บ่ได้ซ้อมก่อนเนาะมีดูกเนาะ อืม อืม โอ้บ่ได้จัง ม่วน อืมตาแซ่บเพิ่นว่า อืม อืม หดน้ำเจียวแล้วแซ่บคัก อืม ผักก็สีงอกสีงามแล้วเนาะ อืม โอ้แซ่บหลาย ไก่ก็ขันดีดี พี่น้องมายามบ่มายามเลยเด้อพี่น้อง อืม แจวเนาะตำถั่วดินใส่น้ำเนาะแจวส้มหวาน เอา เอาซ่อมนี่นะบัวมุมซ่อมดอก อืม อืม อันนี้นี่ละแม่นว่าอัน อืม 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 เจอที่ใช้กินกับหอม ลาบกินกับใบสะระแหน่ พันใส่ใบอีเลิศเนาะโอ้ยน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเลย ผิดพลาดไปแล้วค่อยมื้อนี้ บ่น่าเลย ฝนตกไว้เลยเก็บ อืมกบห้องแล้ว เอืองบ่จัก มากินอยู่ใกล้หนอง หนองสะ หนองกระบูมีน้ำหนองแห้งแล้ง อืม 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 คักเลย กินไปกินมาอิ่มพี่น้องเลย <laughs> กินมันมืดนี่ก่อน โดยเนาะอันเป็ดขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเนาะฝากติดตามได้เด้อถ้าว่ามักถึกใจก็ได้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยขอบใจทุกคนหลายๆเนาะ บ๊ายบายแล้วมาพบกันใหม่